สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ channel ครับผมตำอีกแล้วครับวันนี้ยวกยวกเอาครับยวกยวกในครกกันแหละ <laughs> ตำไอปูครับดีครับผม แม่ไข่แล้วได้เลยผม หมู่เขาเจ้ากินต้มอึ่ง ผมบ่มีอึ่งให้กิน <laughs> อยู่แต่ในหอพักในกรุงเทพบ่มีอึ่งให้กินครับ กินปูนี่แหละ มามาครับ ตำปูใส่มะม่วงนำกันครับตำเองแซ่บเองครับ ซื้ออีปูมาแล้วก็มา ยวกยวกใส่ครกนี่แหละครับผมมาครับผมเอาแล้วก็ลุยเลยครับ ผักเอากันหลายอย่าง มีผักแป้นผักชีผักหยังครับหลายอย่างครับ ลุยเลย อืม ครับ นัวนัว <laughs> อย่ามันปักปาก <laughs> เอาละนะ เอาทางใดดีล่ะทางนี้ อืม อื้อหือ หวานจุ้ยจุ้ย อืม ทำนี่ล่ะ บ่แซ่บคือต้มอึ่งดอก <laughs> แต่เกิดมายังไม่เคยกินเลยครับต้มอึ่ง พ่อแม่บ่เคยพากินแต่น้อยๆนะครับ บ้านผมบ่มีนำ กินอีปูนี่แหละครับเนาะแซ่บๆเหมือนกัน ถ่ายรูปตรงไหนก็ได้ โอเคกินได้ <laughs> อื้อหือ หวานจุ้ยจุ้ย โอเค แซ่บคือเก่า กินกับผักแพรววันนะ <laughs> ใส่ม่วงครับ ไข่มันอยู่ในนี่ จะไข่บ่หรือมันบ่ <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยวกัน กัดไป เมนูปักปาก แซ่บๆลงกันครับ ลุย อื้อหือ ปูสดๆครับเนื้อหวาน มีผักแป้นนะ ซื้อมาไว้กินกับตำบักหุ่ง นานๆไปเจอนะครับ แกะบ่ค่อยดี จวด อื้อหือ คักอะไรครับเนื้อหวาน มันสดเหรอ จำใส่มะม่วง มะม่วงกระส้มขนาด <laughs> เผ็ดหมดแก้วมะม่วง เปรี้ยวเกิน อืม จะจะแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง อื้อหือ หวานจุ้ยๆ อืม <laughs> หิวข้าวเหนียว อืม จัดไป แซ่บๆน้ำกันครับผม อื้อหือ น้ำย้อย ปักปาก ก็ <laughs> แซ่บคือเก่า โอ้ มาสุดท้าย อื้อหือ คักอีหลีพี่น้องอ่ะ นำนัวลงหน่อยก็ได้ พอ ไปแล้ว เมื่อแล้ว <laughs> สวัสดีครับ